สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับหลังจากหวยออกนะพี่น้องผู้ใดโชคดีในบอศูนย์หกสามนะครับ กับศูนย์เก้า นะครับผม ครับปู่ให้หกสามนะครับหกสามล่างแต่ว่าปู่ตัดได้อพี่น้องเด้อนะครับก็ถือว่าบ่เข่านะพี่น้องเนาะเอามาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันไปรับชมงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปูเจเด่นเจเน้นให้ตัวใดนะครับผมอ่า พามาหาปูนะครับ ปูจะปล่อยเลยบอหรือจังไหน นะครับ
เขาอีกแล้วลอยมาไล่กัน
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืมเจริญพร
หกสามเนาะปูเนาะ
มันเข็นเบิร์น
หกสามไปบน แต่ว่ามาโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ปูไปตัดออก
ว่ามันจะบ่น้ำกันนะ
<laughs> หกสามตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ถือว่าบ่เขา
ลอยมาไล่มันเข่าเองแล้วนะ
นะครับร้อยมาลัยลงลงได้หกพี่น้อง
ดังคักแปดมากๆเลย
เห็นบ่ปูบ่มา อ่า <laughs> เป็นยังไงปูแปด
เอฟซีก็ให้ไปปูก็ให้ไปอยู่นี่หกสามนี่
ครับ
บ่ได้ตัดเด้น้ำให้เอฟซีปูบ่ตัด
อัน อันนี้ปูให้ตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อมาโค้งสุดท้ายปูตัดออกอยู่เนาะปูเนาะ
สามสามสามมาให้ให้สองหางเนี่ย
ครับ หกสามหกสี่ นะครับมาหาปูอ่าวังโค้งสุดท้ายปูตัดออกพี่น้องเหลือแต่หกสี่กับหกสี่กับหกแปดเป็นบ่ปู โค้งปูโค้งสุดท้ายเหลือหกสี่กับหกแปดเป็นบ่ ตัดหกสาม เอาตองวดท่านผู้ชม สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ สูตรเก่าจะใส่ได้บ่ละปูสูตรเก่าน่ะร้อยบวกบวกหน่วย
ไม่ยังล่ะ
สูตรร้อยบวกหน่วยจะจะได้ใส่ได้บ่
เฮ็ดเบิ่งแล้วเลขมันเข้ามันผ่านงวดนี้งวดรุ่นมาต้องเข้า
ครับ
ร้อยมาลัยเลขออก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้าครับผม ครับโอ้ หนึ่งดิปัวงวดเนี่ย
ตัวมันไปกับตัวเท่าใจนี่
ครับ
งวดก่อนก็ขึ้นมาที่ไปล่างหัวคนบ่ไปละ
ครับผม
มันขึ้นเทิง
ครับ
เลขมาจับออกแบบนี้มัน
จับจังไหนปัว
เฮ็ดบางหันมันก็ได้อยู่บางหัน
ครับ
ดันท่านนี่มันไปตารางสูตรนี่มันไปตาราง
<laughs> เอารอบปูท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี ว่าดับปูดับปูอยู่ที่ปู
ดับบ่อยู่เลยล่ะงวดนี้
<laughs> เออดับมา
อ่าดับมาหลายงวดแล้วบ่นี่บ่อยู่เลย
อืม
โอ้กินยาสัญญามันก็ไข้ไข่เบิดมื้อ
ใคร ครับ
เหี่ยออก
ว่า ว่าจะไปสระบุรีไม่ได้ไปเลยเนาะปู
บ่ได้ไปไข่เลยล่ะ
ครับผม
ออกฮ้อนน้ำตนน้ำตัว
ครับ ใบตรวจฉลากกินแบ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า อืมแม่นอยู่บ่ล่ะ
แมนบ่ละปู ต้องเจ็ดเก้าเจ็ด
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วนี่แม่นบ่
แมน
เฮ็ดแล้ว
ต้องเก้าเจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
จังสิถูก
ครับ ครับ
สิเอาซ้ำนี่
เสี่ยวซ้ำนี่
มันดันไปโล่งตาราง
ครับ อืม
เคยเฮ็ดแต่เบิ่งนี่
ครับ
วันนี้ก็
หกศูนย์เจ็ด
แมนบ่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวปูเบิงไม่ปูเอาชัวร์
หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามเก้าหกเจ็ดเจ็ดหก ห้า สามสี่ สาม
ได้เก้า ว่าปู เก้า ได้หก ได้เจ็ดได้เจ็ดได้หก สี่สามห้า
สามห้าแต่ว่า
ครับ
สามอยู่หลักหน่วย
ครับ
หาสาม
ครับ
หางเดียว
ห้าสามหางเดียว เอากลับไปตรงกับสูตรเอ ร้อยปัว
ฮะ
ไปตรงกับสูตรร้อยบวกหน่วยคือเก่าตัวครับ
งวดไหนมันตรงกันนะมาหลดมาหันมันบ่ตรงกันนี่มา
มา ครับ
มาหันมันได้
อื
แต่ว่ามันไปไปตารางนี่
ม ครับ
บานี่ก็ ศูนย์หกสาม
ได้สาม ได้เก้าได้หก ได้ห้า สามหา
เนี่ยมันมันตรงกัน
ครับอ่าตรงกันสามหา ครับปู บน
ปล่อยก้อนหมูเลยอย่ามาสามเด้อนอนจื้อเลย หรือว่าอย่ามาหากันแล้วกัน
ของเพิ่นก็จะได้สามเหมือนกันแล้วปูกันเพิ่นปล่อยมากก็จะสามเหมือนกันแหละ เพราะว่าถ้าสูตรนี้ถ้าเป็นสูตรนี้ท่านผู้ชมบนห้าสาม
ให้ล่างเป็นบน
เอาสูตรมสูตรลอยมาไล่นะปูปูเห็ดสูตรลอยมาไล่นะงวดเนี่ย
มันให้ล่างมันเป็นบน
ครับทำสูตรร้อยมาไล่หน่อย
นี่เด้
อ่านี่สูตรลอยมาไล่ ได้หนึ่งจะ
มันหันมันลงมันลง สาม
ครับ
นี่สามสามแล้วก็หกมันว่าล่ะ
ครับ อืม
ดัน
ไปบนเนาะปู
อันนี้นะมันไปบนไปล่างได้
ครับ
แต่ว่าเลขมัน มาเฮ็ดเบื้องนั่น อันนี้มันออก มันออกบน บานนี้ล่างนั่น สไลโยมเพิ่นให้มาเลขดับก็อยู่อยู่หั่น มันสิเหลือจักคู่
อันนี้ร้อยมาลัยท่านผู้ชม
ใช่ล่ะ
ร้อยมาลัยของงวดที่แล้วนี่ครับได้หกกับสามปูไปตัดออก พี่น้องอันนี้
เออใส่ดอกบาน
หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดว่าท่านผู้ชม นะครับ
อยู่เครื่องใดเนาะบานเนาะเพิ่นให้เลขดับมาหกสาม
ครับ
กับ
สามสาม
หกสี่กับสามสาม
ครับ
หกสามหกสี่กับสามสาม
แมนนี่ ปูไปตัดโค้งสุดท้ายปูว่าติดดับปูเลยไปตัด
มานี่
หนึ่งสี่งามปู
หนึ่งเจ็ดนี่เท่านี้ล่ะ
แมนครับวิ่งเท่าไหร่วิ่งตัวไหนปู วิ่งหยังครับเด่นหยัง เด่นหนึ่งเลยบ่
อ่า
อ่าบนสามล่าง
หนึ่ง
หนึ่ง
วันที่สิบหก
แมนปู
ลงก่อนมูเลยไม่ต้องไป
ลงก่อนโมนะปู
นี่เลย
ครับ สามตัวสี่ห้าสาม
ออกหางเดียวรถ
หางเดียว
อืม
<laughs>
มันเคยเข่าได้เลยอยู่นี่เคยเข่าน้ำกันได้สามตัวอยู่เมืองจังสี่
ครับเอาปากกาแดงเน้นเห็นนะปู นี่ หางเดียวท่านผู้ชม นะครับ
กลับตัวรับหน้าเลยสองหางเท่านี้ละ
ครับ กลับตัวด้วยอันนี้กลับตัวป่ะปู
อยากกลับกับกลับคู่เดียวนั่นละ
ครับ เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอปู่ห้าเจ็ดแปดปูว่าบตรงรอ นะครับมาหาปูให้ปูลงให้ก่อนเลยนะครับจังบ่ได้ว่าแปลวของไผมาลง
อ่ะ
นะครับผมหรือจะมาตรงกันก็
ปล่อยก้อนมูเลย
อ่าปล่อยก่อนนะครับ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับปู่ห้าเจ็ดแปดครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับหกสามล่างไปบนก็ถือว่าบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อปูไปตัดโค้งสุดท้ายนะครับอันนี้เอาของเก่าให้เบิ้ง
ขึ้นบน
นะครับผมอ่า บนวิ่งสาม ห้า สามเม็ดเดียวสามตัวสี่ ห้า สามล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดกลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเอากราบขอบคุณ
มันส้นกันสองสูตรเด้
ครับ ได้นี่เล่นมาปู อืม เป็นสูตรลักลอยบวกลักหน่วยแหละพี่น้องแต่ว่านี่ก็อีกสูตรหนึ่ง นะครับชนกันที่สามกับห้า
เลขซ้ำนี่เรียนบนล่างแล้วทำไมเห็นว่าอยู่นี่เก้าศูนย์สองเห็นว่า
อ่ะเนาะปู ครับ
ดันไปออก
เก้าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านั่นแหละ
ครับ เอาท่านผู้ชม
สูตรนี่
กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาหาปูใหม่ท่านผู้ชมสวัสดีครับ